สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะกับผมห้าหลังป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้ภารกิจของผมเช้าๆแบบนี้นะครับ วันนี้วันที่ 6 นะครับ เดือนธันวาคม 2566 นะครับ นี่กับคันนี้ฮะคันที่อยู่ด้านหลังผมตอนนี้กับรุ่น 4 ประตู LDA นะครับ วันนี้ ส่งมอบโมเดล 2024 หน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ กับคันนี้ FC ที่อยู่แถว บางพลีนะครับ ลูกค้าเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวไปชมกันฮะว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ ชมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับ วันนี้ส่งมอบที่โชว์รูมนะครับ ไม่ได้เดินทางไปส่งมอบที่ไหนนะครับ วันนี้ปักหลักที่โชว์รูม เดี๋ยวพบกันฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับ ก่อนอื่นไปรับชมก่อนได้เลยครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับผม สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็น รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หรือว่าเป็นหน้าใหม่นะครับสำหรับ รถที่จะวางขายตอนนี้ฮะกับโมเดล 2024 นะครับกับคันนี้การตกแต่งนะครับ ก็ จัดให้ตามโปรครับ โปร 2024 โปร ก็จะมีโปรแต่งให้นะครับ อย่างคันนี้การตกแต่งนะครับ ที่แต่งแล้วก็ลูกค้าเลือก ต้องการก็คือโปรนี้มันคือโปรเบาะหนังนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ว่าคันนี้การตกแต่งโปรเบาะหนังกับรุ่น 4 ประตู 1.9L มีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นด้วยด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ก็คือติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงนะครับ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งตามโปรโมชั่นอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ ก็ สวยงามนะครับ ใช้งานได้จริงๆ กับ 2024 โฉมนี้หน้านี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ตอนนี้ 2023 รถก็เหลือน้อยลงแล้วนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้ 2023 ก็ทักเข้ามาได้ครับ ระบุรุ่นที่ลูกค้าต้องการว่า อยากได้รุ่นนี้ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ ว่ามีหรือไม่มีนะครับ ตอนนี้สำหรับรุ่น 2023 ต้องเช็คเป็นลายรุ่นลายสีนะครับ สำหรับล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ CE 28 นะฮะคันนี้ล้อหน้า ขนาดความกว้างอยู่ที่ 9.5 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง 245 45 นะครับ คันนี้กดหน้าลงมา 2 นิ้ว ส่วนล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็คือใส่ขนาดความกว้างของล้ออยู่ที่ 10.5 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง275 นะครับ 40 18 นิ้วนะครับ คันนี้กดหลังมา 3 นิ้ว คันนี้ก็คือใส่เป็นยางนะครับ ยาง Dark King ก็เป็นยางลายซิ่งนะครับสำหรับล็อตนี้ก็คือได้ยาง แบบนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถเดือนนี้นะครับ ก็จัดให้ตามโปรฮะล้อยางชุดนี้อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ ส่วน ด้านท้ายก็คันนี้ก็คือรุ่น L จะมีกันชนหลังอยู่แล้วนะครับตอนนี้คือถอดกันชนหลังออกก็ใส่ค้ำหลบป้ายให้นะครับ สำหรับท่อซิ่งอันนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับว่า ลูกค้าท่านใดชอบท่อซิ่งหรือไม่ชอบตรงนี้ก็คืออยู่ที่ ตัวของท่านเองนะครับว่าคุณชอบแบบไหนนะครับสำหรับไฟท้าย 2023 2024 นะครับที่แตกต่างกับ 2023 ก็เนี่ยฮะ ก็เป็นไฟท้าย 3 ช่องนะครับ นี่แล้วก็ฝาท้าย ที่ ดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ จากคนละแบบกับ 2023 ตรงนี้นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่ง รุ่นนะครับแล้วก็เป็นโฉมที่ ยังแปลกใหม่อยู่นะครับแต่ถ้าเห็นมีขับกันบ่อยแล้วผมว่าลูกค้าน่าจะชินตานะครับสำหรับโฉมนี้ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับสำหรับ การตกแต่งรถก็สวยงามครับรถสีขาวคลีนแบบนี้ครับไม่ได้เน้นซิ่งมากนะครับเน้นใช้งาน นี่ส่วนด้านในสำหรับคันนี้อย่างที่บอกนะครับ ก็มี เบาะหนังนะครับก็คือลูกค้าเลือก request ในเบาะหนัง ก็ค่อนข้างสวยนะครับเนี่ยเบาะหนัง สวยงามคันนี้ก็คือเลือกเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับเดินตะเข็บแดง ส่วนด้านหลังก็ สวยงามนะฮะเดินตะเข็บให้เบาะหนังสีโทนออกสีดำแบบนี้นะครับ นี่สำหรับโปรนี้ครับก็จะมีล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะครับ รถที่มาจากโรงงานจะไม่มีล็อกฝาท้ายนะครับก็คืออันนี้ก็คือเราติดตั้งให้ ค่ากดรีโมท ล็อกประตูรถฝาท้ายล็อกด้วยนะครับ นี่ฮะ เวลาเราปลด ล็อก ฝาท้าย เปิดด้วย ก็ ป้องกัน การขโมยนะครับเพราะตรงนี้ ขโมยชอบขโมยไฟท้ายนะครับของ ISUZU ขโมย เยอะมากนะครับเราก็ติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ให้นะครับส่วนด้านใน หน้าจอใหม่นะครับสำหรับรุ่น LDA นี่ สำหรับหน้าจอรุ่น LDA นะครับก็เป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะครับก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับลูกค้าที่ใช้ Android ก็สามารถเปิดดูหนังฟังเพลงเปิดแผนที่ได้นะครับ เนี่ยหน้าจอใหญ่ขึ้น ก็เล่นง่ายขึ้นนะฮะตรงนี้ ก็จะมีปุ่ม control ปุ่ม volume นะครับแล้วก็ปุ่มปรับโทนเสียง ตัวนี้นะครับแล้วก็ หน้าปัด นี่ฮะ ก็สวยงามขึ้นลาย อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนใหม่จากรุ่นเดิมนะครับตรงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมว่าน่าจะมาทำตลาดแล้วก็น่าจะขายดีนะครับปกติ รุ่นนี้ใน 2023 ก็ขายดีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ 2024 มาก็ น่าจะตอบโจทย์กับวัยรุ่นหรือว่าคนที่ต้องการนำรถไปใช้งานนะครับตรงนี้ ก็ยินดีครับยินดีให้บริการนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับผม ได้ครับก่อนเคส กี่ปีแล้วเนี่ยยูทูบเดียวเอง ได้ลงยูทูบ ก็ในอันนี้เป็นเพจ นี่แฟนขับได้ไหม
ได้ครับ
โอ้สุดยอดเลย
ขับจะรถพ่วงอะ
นะไปเราจะไปอยู่ด้วยกันแล้ว
พอแล้ว
เอาแล้วมาแล้ว
เย้
โอ้สุดยอดสุดยอดเสียงเนี่ยวะ
พอขับได้รถพ่วงก็ยังขับบางตัวก่อนช่วยผมขับอยู่
ชิว
เขาเอาไว้ไปรับผัวผัวชอบเมาหรอกนี่บ้านเพื่อน
เดี๋ยวดึงเบรกมือ
เออน่ะ
ไป
ไป
ไปเนี่ย
แล้วก็ หน้าจอนะครับว่าลูกค้าจะเชื่อมต่อลูกค้าต้องจอดดึงเบรกมือแล้วก็เชื่อม
ดูเพลงมือเราก็เชื่อม
เดี๋ยวเชื่อมเลยก็ได้จะได้เดินทาง
อ่ะเชื่อมค่ะ
เอาเรื่อง
เพราะอย่างนี้มันเชื่อมง่ายแล้ว
เครื่องไหนก็ได้
ใช่ครับเปิด
อ๋อเครื่องไหนก็ได้ใช่ไหม
ดึงเข้าหาตูดไม่ได้ดึง
เออผมว่ามัน พี่มันสวยกว่าตัว
อ่า
สวยกว่าจริงพี่
ใช่ครับ
ผมขับรีโว่ไงผมเอารีโว่มาแต่ก่อนรีโว่มาใช้
อืม
ตัวนี้มันเหมือนรถเก๋งเลยอะ
ใช่พี่
เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับส่งมอบความสุขเช้านี้ครับกับลูกค้าเดินทางมาจากสมุทรปราการก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าได้ออกแบบมาตกแต่งเองนะครับอยากได้รถ โฉมใหม่ 2024 ไปใช้กลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ตอนนี้รับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจต้องการเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงแบบนี้ แวะเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยฮะยินดีให้บริการนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ